เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชม YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้าน พร้อมอยู่เลย พื้นที่เหลือเยอะมากครับปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมทำสนามหญ้าหน้าบ้านได้อีกเยอะ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ถนนคอนกรีตกว้างรถสวนกันได้สบาย มีไฟถนนให้ด้วย ไม่มืดไม่เปลี่ยวครับ บ้านเดี่ยวขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย ใกล้กับวัดหนองไผ่ ใกล้ตลาด ใกล้ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ด้วย ห้องโถงกว้างๆเลยครับ หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ สะอาดครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ไม่เปื้อนไม่เก่าไม่โทรม ห้องน้ำสภาพดีครับ เจ้าของรีโนเวทให้เรียบร้อย ห้องน้ำสวยๆ พื้นที่เหลือรอบบ้านเลยครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครับ ด้านหลังก็ต่อเติมให้เรียบร้อย ไว้เป็นลานซักล้างตากผ้ากันได้ เทพื้นปูนทำหลังคาให้ด้วย ด้านหน้าก็มีระเบียงมานั่งเล่นรับลมชมวิว มีม้านั่งนะครับ น้ำไฟพร้อม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อน แปลงนี้อยู่นครราชสีมา อยู่โพกลางครับ นครราชสีมา ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเพียง 2,290,000 บาท บ้านพร้อมที่ดิน 100 ตารางวาครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ